เออคือจริงๆคิดว่ากินเป็นคนไม่ค่อยเลือกงานอยู่แล้วอะค่ะคือแบบมีอะไรเข้ามาที่แบบว่าเออเราโอเคแบบเขาเรียกว่าอะไรเหมือนเงื่อนไขเหมาะสมกับเราอะไรเงี้ยแล้วก็แบบตัวผลิตภัณฑ์อะเหมาะกับเรากินก็จะรับอะไรเงี้ยแล้วก็ไม่ได้เรื่องเยอะด้วยโดยเฉพาะแบบมีอะไรเราจะคุยกับผู้จัดการตลอดอะไรเงี้ยค่ะเออแล้วผู้จัดการเขาจะเป็นคนเหมือนแบบอ่ะดูดูความเหมาะสมให้กับเรามากกว่าไม่ได้แบบเลือกหรือเลือกเลือกเยอะหรือว่าเรื่องมากสำหรับงานอะไรเงี้ยค่ะ รับค่ะนี่ก็กำลังจะรับอยู่เหมือนกันเมื่อกี้ก็คุยเรื่องงานกันอยู่อะไรเงี้ยแต่บางทีเหมือนแบบน่าจะเป็นเรื่องของจังหวะเวลาคิวเพราะตอนนี้กินถ่ายละครค่อนข้างเยอะสองเรื่องติดกันอะไรเงี้ยบางทีแบบเขาอาจจะแบบต้องการอาทิตย์หน้าเลยแต่ว่าคือคิวเราไม่ได้จริงๆอะไรเงี้ย
แสดงว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น
ปฏิเสธค่ะเพราะว่าคิวเราไม่ได้อ่าใช่ไม่ได้ปฏิเสธเพราะว่าอุ๊ยของเขาแบบมันไม่ใช่ไม่ใช่แบบนั้นอะไรเงี้ยเออ
เขาต้องการจะ discredit เราหรือเปล่า จริงเขาใช้คำว่าหนี้สินรุงรัง ทุกคนก็เลยอ่ะคิดถึงกรีนเลยพุ่งมาที่เราเลย
อาจจะเป็นเพราะว่าเราเด่นเรื่องนี้หรือเปล่าเด่นเรื่องนี้เราเด่นเรื่องนี้คือหมายถึงว่าเหมือนแบบคนอาจจะพูดถึงเรื่องนี้กันเยอะอะไรอย่างเงี้ยแล้วเหมือนช่วงนี้คือแบบอาจจะกระแสแล้วด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยเหมือนมาบวกๆกันซึ่งกินรู้สึกว่าก็เป็นเรื่องปกติอะไรอย่างเงี้ยสำหรับกินกินไม่ได้แบบรู้สึกติดใจกับเรื่องนี้เท่าไหร่เงี้ยแต่ว่าหาว่า จะเรียกว่าอะไรอ่ะคือกินแบบไม่ได้เป็นคนเลือกแล้วก็ไม่คนเรื่องเยอะอะไรพวกนี้ค่ะก็คืองานไลฟ์มาได้นะคะทุกคน
จริงๆเราต้องการงานด้วยซ้ำ
ถูกต้องค่ะใช่คือกินอยากทำงานมากกว่าแล้วก็ตอนนี้เหมือนแบบเราช่วงที่เราหยุดไปเราก็ไม่ทำแต่พอคราวนี้มันมีงานเข้ามาเยอะขึ้นจากกระแสลำนำด้วยกินก็พร้อมจะรับอยู่แล้วค่ะอืม
คือจะไงก็ยังไงก็มีเรื่องงานอยู่แล้วถ้ามีเวลา
ใช่ใช่ถ้าถ้าเวลาได้คิวได้เหมาะสมทุกอย่างเนี่ยกินก็พร้อมรับอยู่แล้วค่ะค่ะเรื่องแบบเรื่อง price เรื่องอะไรเงี้ยมันเป็นเรื่องรองๆอยู่แล้วอะไรเงี้ยคือกินว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องของการทำธุรกิจอยู่แล้วมันปกติที่มันต้องต่อรองราคาการสุดท้ายได้ไม่ได้คือลูกค้าเป็นคนเลือกอยู่แล้วค่ะ
ซึ่งเราก็มี rate ของเราที่เรารับอย่างนี้
ใช่ใช่กินว่าถ้าเกิดว่าเราทำงานกันตรงนี้ลูกค้าก็เข้าใจแหละอืมเรื่องการทำงานเรื่องของเรทราคามันเป็นอะไรที่แบบเราก็จะมีเรทของแต่ละคนที่ไม่เท่ากันเลยอะค่ะก็ก็ไม่ได้คุยอะไรเลยอะส่วนใหญ่จะคุยเรื่องธุรกิจมากกว่าและอีกอย่างหนึ่งคือธันวาเขากำลังจะบวชแล้วด้วยใช่เขาก็แบบกำลังกำลังจะบวชสิบสามนี้อะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าบวชเงียบๆไม่ได้เอิกกระเริกมากอะไรเงี้ยค่ะ
ที่นี่ที่
ที่กรุงเทพค่ะใช่ค่ะแถวแถว อืมเหมือนที่ที่ที่ทราบมาเหมือนว่าพ่อแม่เขาน่าจะเขาไม่อยากให้พ่อแม่มาเพราะว่าพ่อแม่อยู่ที่เราเราต้องเดินทางมาหลายอย่างมันต้องแบบหลายต่อเลยเขาก็กลัวเรื่องโควิดด้วยแล้วตอนนี้แบบเหมือนโอไมครอนก็กำลังมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลย
ก็คือทำพิธีแล้วเข้าวัดเลย ไม่มีพิธีแห่อะไร
น่า ไม่แน่ใจอะค่ะเพราะว่าคือกินถ่ายละครตลอดอะไรเงี้ยเขาก็จะแค่แบบไลน์มาบอกว่าวันนี้วันนี้วันนี้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ทีนี้มันจะยังไงล่ะบวชแต่ว่าคุณพ่อคุณแม่ไม่ได้มาร่วมบุญหรืออะไร
ใช่ตอนแรกกินก็บอกว่าแบบให้เขามาเถอะแต่ท่านบอกว่าอยากให้มาอ่ะอันนี้ก็แล้วแต่ความสะดวกของเขาอะไรเงี้ยแต่ว่าจะมีญาติผู้ใหญ่ที่สนิทกันอะไรเงี้ย
แต่สิ่งที่เขาตั้งใจก็คืออยาก
ใช่ใช่จริงๆเขาอยากบวชมานานมากแต่ว่าติดละครอะไรเงี้ยแล้วช่วงนี้คือเขาก็แบบว่างเลยก็เลยได้บวชอืม
เราเลือกวัดนี่คือเป็นวัดที่ผูกพันหรืออะไรยังไง
ก็เป็นวัดที่สงบค่ะไม่ได้มีผูกพันอะไรเลยค่ะแต่ว่าก็คือผู้ใหญ่ที่รู้จักก็เลือกให้เป็นวัดที่สงบแล้วก็เหมือนแบบห่างไกลแบบว่าห่างไกลความเจริญนิดนึงเลยเขาจะได้แบบอยู่กับการปฏิบัติ
แสดงว่าไม่ใช่ในกรุงเทพ
คือเป็นเหมือนรอบนอกมากกว่าค่ะไม่ถึงกับต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่เพราะบ้านกีอยู่ชานเมืองอยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วบ้านธันวาเขาก็อยู่ชานเมืองอะไรนะคะ ใช่ใช่แถวบ้านกีเพราะมันใกล้บ้านเขาด้วยค่ะ
เรียนอะไร
อ่าใช่นนทบุรีใช่จ้ะใช่
ตั้งใจบวชกี่วัน
เห็นธันวาบอกว่าน่าจะประมาณสองอาทิตย์ค่ะอืมหรืออาจจะมากกว่านั้นนี่ก็ดูแล้วแต่เขา
อนุโมทนาบุญ
ใช่อนุเอาหมายถึง <laughs> ก็ก็กินก็ดีใจที่เขาจะคือเขาพูดอย่างนี้มาเป็นปีๆแล้วแต่เหมือนเขาไม่มีโอกาสเลยค่ะก็ จริงเขาก็ชอบที่จะแบบปฏิบัติธรรมแล้วก็เหมือนแบบสวดมนต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะนั่งสมาธิแล้วแบบเป็นผู้ชายเนาะมันก็เหมือนแบบทดแทนบุญคุณพ่อแม่ถึงแม้ว่าเขาจะไม่ใช่คนไทยร้อยเปอร์เซ็นต์เขาก็เป็นคนลาวอย่างเงี้ยแต่ว่าเราก็ได้วัฒนธรรมแบบเดียวกันมาเพราะว่าเป็นเพื่อนบ้านกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็รู้สึกว่าเออสิ่งเนี้ยมันทำทำให้กับพ่อแม่ได้อะไรเงี้ยแล้วเขาก็จะได้แบบสงบจิตสงบใจด้วยได้ฝึกจริงๆได้อยู่กับตัวเองจริงๆอะไรเงี้ยค่ะ